สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้เรามา อยู่กับ ก้านสูบ PCX นะครับ ชุดนี้ก็เป็นก้านฟอส PCX นะครับต้องการเหนียวเหนียวดันโลนะครับ สลักสิบสี่นะครับสลักเท่าเดิมนะครับก้านนะครับนี่ครับสิบสี่คูณสามสิบห้าคูณเก้าสิบห้านะครับก็บอกขนาด สั้นยาวนะครับแล้วก็สลักนะครับ นี้ก็เราจะมาอัดนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงกันนะครับ PCX นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ข้อเหวี่ยงไปทางไหนนะครับ เหลือแต่ก้านสูบนะครับเราจะมาอัดให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็ เด็กล้างเครื่องนะครับอันนี้ นะครับ สองคนครับเพื่อความไวนะครับล้างคนเป่าคนนะครับอ่าเพื่อความไวนะครับ ก็มาอยู่กับชุด พี ซี นะครับเนี่ยครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาทำนะฝามา ของใครที่วิ่งวาล์วซุดบ่าซุดนะครับนี่ครับ มาเปลี่ยนหลอดนะครับเอาหลอดเหนียวเหนียวไปนะครับหลอดเหนียวเหนียวแล้วก็ บ่าวาล์วแข็งๆนะครับวาล์วดีๆไปนะครับสำหรับ PCX นะครับ ก็เอาไปถึงใส่ได้เลยไม่ต้องบดวาล์วนะครับทางร้านเราใช้หัวเพชรปาดให้นะครับเรียบเนียนสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยง พี ซี นะครับ อ่า PCX นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัดสลักกับลูกปืนตัวนี้แหละใส่เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการ อัดออกกันก่อนนะครับอย่างแรกต้องเอาลูกปืนออกก่อนนะครับ ลูกปืนข้างข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ ดันสลักออกเพื่อที่จะเปลี่ยนก้านนะครับใช้ก้านฟอสใส่เข้าไปแทนนะครับเพื่อความทนทานของลูกค้านะครับ อันนี้เดี๋ยวเช็คศูนย์ก่อนนะครับ อ่านี่ครับ ดูศูนย์เดิมของข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ ดูศูนย์เดิมข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัดออกนะครับเราเช็คศูนย์ก่อนนะครับ นี่ครับ ข้อเหวี่ยงนะครับคดนะครับคดไม่ตรง นะครับเบี้ยวยังเห็นเห็นเลยนะครับนี่ครับ เบี้ยวมากเลยนะครับอ่ะดูด้านนี้บ้าง นะครับ ด้านนี้ก็คดนะครับเห็นเห็นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนก้านแล้วก็ ตั้งศูนย์ให้ใหม่ให้นิ่งกว่าเดิมนะครับนี่ครับขนาดข้อเหวี่ยงมาเดิมๆนะครับของลูกค้ายังไม่ตรงเลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ใหม่นะครับเอาให้ตรงกว่านี้นะครับให้นิ่งกว่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาลูกปืนออกกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ก็เราจะใช้หวี นะครับหวีสับออกเลยนะครับหวีตรงนี้เราก็ทำมาจากแหนบรถนะครับแหนบรถยนต์นะครับเอามาจับกลึงนะครับนะจับกลึงให้เป็นร่องรับกับลูกปืนแล้วก็ค่อยๆเคาะออกนะครับ มันก็จะหลุดออกแบบนี้ครับง่ายๆเลยนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะดันออกนะครับดันออกเลย นี่ครับหลุดมาแล้ว นะครับ หลุดมาแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะช้อนเฟืองออกก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งช้อนเฟืองนะครับ ทั้งสับลูกปืนเลยนะครับ ประโยชน์เยอะมากนะครับ ใครสนใจสั่งทำได้นะครับ แบบช้อนหวีลูกปืนนะครับ อ่านี้เราก็ดันออกมาแล้วนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิม นะครับ เอาลูกปืนออก ก็ใช้หวี นะครับ หวีสับนะครับ สับเบาๆนะครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ดันออกเหมือนเดิมนะครับ อ่า ออกหลุดมาหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ก็เราจะ ใช้ตัวนี้นะครับ ช้อน เข้าไปนะครับ เพื่อที่ดันตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็ดันออกมาแล้วนะครับ มีถ่วงมาด้วยนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ นะครับ ก้านดังลูกปืนก้านยุบนะครับนี่ครับสาเหตุของก้านดังนะครับ สลักสลักยุบนะครับ แล้วก็ ลูกปืนก้านก็เป็นรอยนะครับ เป็นรอยตามสลักที่ยุบ นะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ก้านสูบมันดังนะครับ เดี๋ยวเราจะดันออกหมดเลยนะครับเตรียมดิ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ สลัก PCX นะครับ มีสองทาง ทางตันกับทางโบนะครับ เอาทางโบเข้าแผ่นน้ำมันนะครับ เพราะน้ำมันมันจะมาเลี้ยงแถวเนี้ย วนเข้าก้านเลี้ยงก้านได้นะครับ ก็อย่าดันใส่ทางผิดนะครับ ถ้าทางโบไว้ทางนี้ทางตันไว้ทางนี้เรียบร้อยนะครับ ก้านไหม้เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่ครับก็ สังเกตนะครับว่ารูครับรูชิดกับรูห่างนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ อัดใส่ให้มันตรงนะครับ อ่า มาดูการอัดกันนะครับ ก็ค่อยๆครับ แยกฟังเสียงครับ อ่า อันนี้ลงแบบไม่ปิ้นนะครับ ลงแบบตรง ถ้าลงแบบปิ้นหรือลงแบบเบี้ยวเนี่ย นะครับ มันจะ ไม่มีเสียงแบบนี้ มันจะนิ่มไปเลย แล้วมันก็จะกินเนื้อเหล็กหายไปด้วยนะครับ ก็เวลาอัดก็สังเกตดูด้วยนะครับ อ่า อันนี้ถ้าดูยังไม่สุด ยังไม่สุดก็ต่อเลย นะครับ กะกะเอา มีเกาะสักสามมิลนะครับ ลูกค้านะครับสั่งข้อเหวี่ยงนะครับ ยืดชักห้ามิลอีกหนึ่งตัวนะครับ ก้านไวร้อย เดี๋ยวบอกเลยว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์เสร็จส่งให้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวทำข้อเหวี่ยงส่งลูกค้าเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาชุด PCX ให้เสร็จก่อนนะครับ ลูกค้าอยากดันโลแย่แล้วนะครับ ชุดนี้ ก็อีกไม่เกินสิบนาทีก็ส่งครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงนะครับ ของปิดรับส่งสี่โมงนะครับ ที่ร้านเรานะครับ มีบริการขนส่งรับส่งของทุกวันเลยนะครับ ส่งออกทุกวันวันอาทิตย์เราก็ส่งนะครับ สั่งอะไรได้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดราชการนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ราชการนะครับ เราเป็นช่างนะครับ ส่งของทุกวันเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ประกบดูสันให้ตรงนะครับ สันตรงเท่ากันแล้วก็อัดดันลงมาเลยนะครับ นี่ครับ ดูมุมนี้บ้างนะครับ อ่า เขาจะค่อยๆลงลงไปนะครับ ฟังเสียงอะเป็นหลัก ถ้าแบบนี้ลงเท่ากันเสมอกันนะครับ อ่าอันนี้ไม่ปิ้นลงเสมอเสมอเท่ากันนะครับ ก้านล็อกไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปล่อยก่อนนะครับ ก้านล็อกเลย ล็อกเพื่อว่าเดี๋ยวเราเคาะนะ มันจะคลายตัวออกนะครับ เวลาเรายิ่งเคาะมันยิ่งคลายตัวออก มันจะไม่ใช่แบบว่ายิ่งเคาะยิ่งแน่นนะครับ มันยิ่งเคาะก็ยิ่งกระเถิบออกนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ เพราะว่าข้างหนึ่งมันก็มีพื้นที่ยึดเกาะสิบกว่ามิลเองนะครับ อ่ะ มาดูครับ อันนี้แบบเดิมๆนะครับ วิ่งเป๋ยังเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลย คือว่าเราอัดเข้าไปยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะครับ ประมาณร้อยตัวจะมีสักตัวหนึ่งที่ว่าอัดเข้าไปแล้วตรงเป๊ะเลยโดยที่ไม่ต้องตั้งเลยนะครับร้อยตัวจะเจอสักตัวหนึ่ง ส่วนมากก็เคาะนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูการตั้งการตั้งกันนะครับ อ่าฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ห่างเห็นไหมครับ เนี่ยฝั่งนี้มีช่องลอดนะครับ พอขยับกลับกันนะครับ กลายเป็นฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้ามีการบิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งสูงอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะต้องต่ำลงไปนะครับ ถ้าเราอัดตรงนะครับ เราไม่ได้อัดแบบแอนออกหุบเข้าอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้จะเคาะตั้งศูนย์นะครับ ง่ายมากนะครับเดี๋ยวผมลองเคาะก่อน อ่ะสามโป๊กแล้วกัน อ่า ไม่ใช่สามชานะครับ สามโป๊กนะครับ อ่า อันเนี้ยเคาะเยอะไปนะครับ ฝั่งนี้ต่ำนะครับ ดันกลับใหม่ อันนี้เคาะเหมือนทำแบบเล่นๆนะครับ แต่ว่ามันตรงให้จริงนะครับ อ่า อันนี้เราก็ดูก่อนนะครับ ดูทิศทางก่อน อ่า เราเคาะไปนะครับ ประมาณห้าทีนะครับ ตอนนี้ก้านสูบนะครับ ก้านสูบเริ่มลื่นแล้วนะครับ เนี่ยครับ อ่า เริ่มลื่นแล้ว เห็นไหม เราเคาะปุ๊บมันจะทางออกทันทีเลยนะครับ ไม่มีหรอกครับที่ว่ายิ่งเคาะแล้วมันยิ่งเข้าไปแน่นเข้าไปแน่นอ่ะ อันนั้นอ่ะ ถ้ายิ่งเคาะยิ่งเข้าแน่นนะครับ เราอัดแบบหลวมๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเคาะนานแน่ฝ่าจะตั้งศูนย์ตรงนะครับ <laughs> แล้วยิ่งเคาะมันก็ยิ่งเข้ายิ่งเคาะยิ่งเข้านะครับ ดีเลย แต่อันนี้ครับยิ่งเคาะนะครับ ก้านยิ่งแบบ กระเถิบออกจากสลักเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลยมันเป็นกฎธรรมชาติของมันนะครับ อ่าอันนี้ก็สังเกตนะครับ จากเมื่อกี้เบี้ยวมากเลยนี่ก็เกือบจะนิ่งแล้ว นะครับแต่ก็ยังมีแกว่งแกว่งแกว่งอยู่นะครับเพราะว่าเราเคาะดูทิศทางมันก่อนนะครับว่า มันจะ บิดไปในทิศทางไหนนะครับอ่าเห็นไหมครับฝั่งนี้ชิดฝั่งนี้ห่าง กลับกันนะครับ อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับห่างฝั่งนี้ชิดนะครับดูเลยครับ อ่าแสดงว่าเราก็ต้องเคาะทางนี้กลับไป ถ้าข้อเหวี่ยงเราอัดตรงนะ ถ้าเกิดว่าเราอัดไม่ตรงหรืออัดปิ้นอัดเบี้ยวอันนั้นก็ต้องแก้กันไปตามเนื้องานนะครับแก้กันอีกคนละอย่างเลย นะครับอันนี้เราเอาแบบข้อเหวี่ยงที่เราอัดดันลงไปตรงนะครับไม่เบี้ยวไม่เอียงไปทางองศาใดองศาหนึ่งนะครับ x y ตรงนะครับ อ่านี่ครับผมจะให้ดู นี่เคาะครั้งที่สองนะครับ เคาะครั้งที่สองนะครับ ก็อยากจะบอกว่านิ่งเกือบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม นิ่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยประมาณเก้าสิบฝ่า แล้วก็วัดอีกนะครับทีนี้มันจะต้องใช้ความสามารถแล้ว นะครับ มันจะห่างกันอยู่ แบบ นิดเดียวนะครับอ่านิดเดียว นะครับดูมุมดิเห็นไหมมุม นะครับมองแทบไม่เห็นแสงแล้ว นะครับทีนี้เราก็ต้องดูแหละว่า ทางไหนมันห่างนะครับ เล็งสองฝั่งอย่างเงี้ยครับผมตั้งศูนย์ผมก็เคาะอยู่แค่นี้ครับอันนี้ก็เกือบไม่มีแสงแล้วเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ก็ลองเดาเอาแล้วกันว่า จะลองทางนี้หน่อยนึงหรือทางนี้หน่อยนึงนะครับแต่ว่านิ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สำหรับข้อเหวี่ยงถ้าเราอัดเข้าไปตรง นะครับอันนี้เป็นชักถาวรมาแล้วด้วยนะครับถ้าเป็นข้อเหวี่ยงเดิมยิ่งง่ายกว่านี้อีกอันนี้เขามีการยืดถาวรมาแล้วนะครับ ก็ เป็นหลักการการตั้งข้อเหวี่ยงง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมลองเล็ง เคาะดูก่อนนะครับ อ่าจะเอาให้นิ่งแบบ นิ่งเป๊ะเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆหาค่อยๆดูเอานะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านมูเล่จานไฟนะครับก็นิ่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะครับ ก็ข้อเหวี่ยง PCX ก้านฟอสนะครับอันนี้นะครับ ก็พอดีไม่ขยับซ้ายขวานะครับก้านนะครับ เอาไปดันโลแบบเหนียวๆนะครับเรื่องของการขาดน่าจะขาดยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเหนียวเขาหนากว่าก้านเดิมนะครับมันเลยเหนียวกว่านะครับนี่ครับ ก็สนใจสั่งไปได้นะครับก้านสลักสิบสี่เท่าเดิมใส่ลูกเดิมได้เลยนะครับหรือว่าจะส่งมาให้เราอัดให้แบบนี้ก็ได้นะครับก็ รับหมดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ